เออสวัสดีครับ นี่เป็นนโยบายของบริษัทเพื่อนบ้านถ้าไม่ใช่คนที่นี่เข้าไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ คือว่าป้าจะมาหาลูกสาวป้านะจ๊ะ
หาใครก็เข้าไม่ได้ครับ
คุณคะ พอดีว่าป้าทำเกี๊ยวซ่ามาให้ลูกสาวป้า ป้าเอาเข้าไปให้เสร็จแล้วป้าก็จะกลับแล้วอะจ้ะ
ผมให้ป้าเข้าไม่ได้จริงๆนะครับ
คุณคะ ป้าขอร้องละค่ะ ป้าเข้าไปแป๊บเดียว พอป้าเอาให้ลูกสาวป้าเสร็จ ป้าก็จะรีบกลับค่ะ
นี่เป็นกฎของบริษัทเพื่อนบ้าน ถ้าไม่ใช่พนักงานที่นี่จริงๆอ่ะ เข้าไม่ได้นะครับป้า
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ป้าคนนี้เขาจะเข้าไปหาลูกสาวเขาอะครับ
ป้าครับ ลูกสาวป้าชื่ออะไรครับ
ลูกสาวป้าชื่อฝนจ้ะ พอดีว่าป้าทำเกี๊ยวซ่ามา แล้วป้าจะเอาเข้าไปให้ฝน ป้าขอเข้าไปแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวป้าก็จะรีบกลับแล้วว่าจ้ะ แล้วป้าคง ไม่มีโอกาสได้มาที่นี่อีกแล้ว
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ไปครับป้า เดี๋ยวผมพาป้าเข้าไปเอง ไปครับป้า
ขอบคุณมากนะคะ
พอดีฝนเขาไปทำธุระข้างนอก เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วครับ ป้าดื่มน้ำก่อนไหมครับ
อ๋อป้าไม่ดื่มแล้วจ้ะพอดีเดี๋ยวป้าต้องรีบกลับเดี๋ยวป้าจะไปไม่ทันรถไฟขบวนสุดท้าย เดี๋ยว งั้นป้ารบกวนฝากจดหมายนี้ให้ฝนทีแล้วกันนะคะฝากคุณเอาให้ฝนด้วยค่ะ
ได้ครับ งั้นผมให้รถไปส่งป้านะครับ
ไม่เป็นไรค่ะป้ากลับเองได้ค่ะ
ครับ
อ๋อเกือบลืม งั้นอันเนี้ยป้าฝากเกี๊ยวซ่าไว้ให้ฝนด้วยนะคะ ฝากบอกฝนให้กินให้หมดด้วยค่ะ
ได้ครับ ป้าสบายใจได้นะครับ
งั้นป้ากลับก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เจ้านายคะ เรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เชิญนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
ฝน เมื่อกี้แม่คุณมาหาคุณนะ แล้วก็ฝากเกี๊ยวซ่าไว้ให้กับคุณ แล้วเขาก็ย้ำกับผมว่า ให้คุณทานให้หมดนะ
ขอบคุณค่ะ
ฝน แม่คุณอ่ะเขากลับบ้านกับเขาแล้วนะ เขายังฝากจดหมายไว้ให้กับคุณด้วยนะ อ่ะ
ฝน ถ้าลูกเห็นจดหมายนี้ แม่คงกลับบ้านเกิดแล้ว แม่รู้นะว่าลูกทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลา แม่เลยไม่ได้บอกลูกว่าช่วงนี้แม่สุขภาพไม่ค่อยดีนัก วันนี้แม่ไปโรงพยาบาลมา ตรวจเจอเนื้องอก หมอบอกว่ามันเป็นเนื้อร้าย ต้องรีบผ่าตัดออก ต้องใช้เงินจำนวน300,000 บาท เงินเก็บบ้านเราก็ไม่ค่อยจะมี แม่รู้ว่าลูกทำงานหนัก แม่ไม่อยากสร้างภาระให้ลูก แม่เลยตัดสินใจกลับบ้านเกิดดีกว่า แม่ทำเกี๊ยวซ่าที่ลูกชอบมาให้กินก่อนที่แม่จะกลับ เกี๊ยวซ่าที่แม่ทำเองกับมือ แม่เห็นลูกชอบกิน แม่รักและเป็นห่วงลูกตลอดนะ รักจากแม่
เจ้านายคะแล้วตอนนี้แม่ของหนูอยู่ไหนแล้วคะ
เพิ่งออกไปได้สักพักหนึ่งอะ
งั้นเดี๋ยวฉันรีบไปตามหาแม่ก่อนนะคะ แม่ แม่คะหนูขอโทษ หนูมันไม่ดีเอง ที่หนูไม่สามารถดูแลแม่ได้แม้กระทั่งแม่ป่วยอะ หนูยังไม่รู้เลย
ฝนลูก ลูกขึ้นมานั่งดีๆก่อนลูก ฝนลูกแม่ แม่ไม่เคยโทษลูกเลยนะ แม่รู้ว่าลูกทำงานหนักตลอด
แม่ ทำไมแม่พูดแบบนั้นล่ะคะ ไม่ว่าหนูจะต้องขายบ้านขายรถหรือขายทุกอย่างที่หนูมีอ่ะหนูก็จะทำเพื่อแม่ แม่ ทั้งชีวิตนี้หนูมีแม่เพียงคนเดียวนะ ถ้าหนูไม่ทำเพื่อแม่แล้วหนูจะทำเพื่อใคร
ฝน ลูกฟังแม่ก่อนนะ ลูกรู้ไหม แค่แม่มีหนูอ่ะ เป็นลูกสาวแม่ แค่เนี้ยชีวิตแม่ก็มีความสุขที่สุดแล้วล่ะลูก
ฝน เงินเนี้ย มีอยู่300,000คุณเอาไว้เถอะ แล้วคุณก็รีบพาแม่คุณอะไปผ่าตัดนะ
เจ้านายคะ เงินนี่ดิฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
เงินเนี้ยไม่ได้คุณฟรีๆหรอก ผมให้คุณยืม ถ้าคุณมีเมื่อไหร่อ่ะค่อยมาคืนผมก็แล้วกัน เล่าไว้เถอะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าครับ ป้าก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ฝน คุณก็ดูแลแม่คุณดีๆนะ งั้นขอตัวก่อน
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แม่ เราจะมีเงินรักษาแล้วแม่